วัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่อึดอัดใจมาก อยากจะบอกรักกับคุณ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่าใครนะคะที่อึดอัดใจมากนะคะ อยากจะบอกรักกับคุณนะคะ มันแน่นอกนะคะ ต้องยกออก ดูนะคะมีพลังงานใดบ้าง อาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรขาน ราศีพิจิก นักษัตรกระต่าย นักษัตรมะโรง นักษัตรกุล นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะ เป็นไพ่พิเศษ ราศีกุม นักษัตรฉลู นักษัตรมะเส็ง นักษัตร นักษัตรมะแม มะเมียนะคะ นักษัตรละกา ดูพลังงานนะคะ ใครที่อึดอัดใจมากนะคะ อยากจะบอกรักกับคุณ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ เป็นไวส์เวอร์ซ่าได้ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ ที่กำลังรู้สึกอึดอัดใจอยู่นะคะ อยากจะบอกรักกับใครนะคะ ดูนะคะ พลังงานของคนแน่นอกนะ ต้องยกออกนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ Five of Wands แปดเหรียญ The Hangman Nine of Swords เจ็ดดาบ เป็นพลังงานของคนที่มีเรื่องไม่เข้าใจกับคุณ มีเรื่องขัดแย้งกับคุณ มีปัญหาการเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วความสัมพันธ์ก็โดน ความสัมพันธ์หยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่เขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่มีความตั้งใจ ขยันทำงานนะคะ มุ่งเน้นด้านการงานเป็นหลัก เขาคนนี้อาจจะ move on จากคุณไปแล้ว หันหลังให้คุณไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ยังคงรู้สึก อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง ยังคงรู้สึกเป็นห่วงคุณ ยังคงแอบสืบแอบส่องนะคะ แอบเก็บข้อมูลคุณอยู่ ในใจเขานะคะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ เหมือนเขามีเรื่องราวที่ค้างคากับคุณไว้ เหมือนเขามีเรื่องราวที่คิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับคุณไว้นะคะ เขาอยากจะมีการ take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ดูไพ่สำรับนี้นะคะ Five of Cups King of Swords แปดถ้วย หนึ่งไม้ สี่ไม้ เขาคนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการ move on กันไป หันหลังให้คุณไป หรือคุณอาจจะหันหลังให้เขาไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนี้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะปิดกั้นความรู้สึกของเขา ไม่ได้พูดความจริง ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของเขาให้คุณได้รู้ มีการใส่หน้ากากเข้าหากัน ก่อนหน้านี้นะคะ สิ่งที่เขาแสดงให้คุณได้เห็นนะคะ คือการเป็นคนที่นิ่งใส่คุณ หรือเขาไม่แสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ กับการนิ่งเฉยใส่คุณในตอนนั้นนะคะ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เงียบกันไป ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน พอมาถึงตอนนี้นะคะ เขาเสียใจ เสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำ เสียใจกับการที่เขาไม่ได้พูดความจริงกับคุณไป มาตอนนี้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ มี passion มีแรงปรารถนา เขามองว่าเขาอยากจะสร้างบ้าน อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ คุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ Nine of Cups Two of Cups อัศวิน ไม้ สองดาบ Queen of Pentacles เขา เขาคนนี้นะเหมือนได้รู้ใจตัวเองนะคะว่าเขามีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาอยากนำถ้วยนำความรักนี้มามอบให้กับคุณ พอเขารู้แล้วนะคะว่าคุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขารู้สึกผูกพัน คุณคือคนที่เขาอยากจะอยู่เคียงข้าง อยากจะมามอบความรักให้กับคุณ เขารู้แล้วว่าเขารักคุณนะคะ แต่เขายังคงแอบส่องแอบมองคุณอยู่ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ เขาไม่แน่ใจนะคะกับความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา เขายังคงเป็นสองดาบ ยังคงรู้สึกคิดมาก คิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ เพราะตอนนี้คุณเป็น Queen of Pentacles คือตอนนี้คุณเป็นคนที่รักตัวเอง ดูแลตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณหันหลังให้กับเขาไปแล้วนะคะ การที่คุณหันหลังให้กับเขาไป การที่คุณนิ่งเฉย แล้วก็ไปโฟกัสที่ตัวของเขาเองในตอนนี้ ทำให้เขาเนี่ยมีความหวั่นไหวในใจ ทำให้เขาคิดมาก เพราะว่าเขาก็มีความกังวลใจ กลัวว่าคุณเนี่ยจะไม่เปิดรับความรู้สึกเกี่ยวกับเขา Five of Swords Seven of Swords สามเหรียญนะ Nine of Cups Five Wands ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีปัญหากัน มีเรื่องทะเลาะกัน บางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ เหมือนถ้าก่อนหน้านี้ เขา อาจจะแคร์ความรู้สึกของคนอื่น หรือว่าฟังคำพูดของคนอื่นนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะ มีการสั่นคลอนได้ ในก่อนหน้านี้ แต่เหมือนตอนนี้เขาเอาชนะเรื่องราวเหล่านั้นแล้วนะคะ เขาได้เข้าใจและเขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ อยากจะแสดงตัวตนให้ให้คุณได้รู้ อยากจะมาบอกรักคุณนะคะ อยากจะ มาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ มาแสดงออกซึ่งความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาอาจจะเป็นสายเปย์ได้นะคะ เขาอยากจะ ดูแลคุณนะคะ คุณต้องการอะไรเขาก็จะ support คุณนะคะ ในบางท่านอาจจะเป็นสายเปย์ เวลาไพ่ต้องการบอกอะไรนะคะ รวมพลัง พักผ่อน งอกเงย เปิดใจ ได้รับสิ่งที่รอคอย เขาคนนี้รู้สึกว่า การที่ คุณและเขาได้รู้จักกันนะคะ เหมือนเขาได้มีไฟลุกโชย เหมือนมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ทำให้รู้สึกมองเห็นอะไรได้มากขึ้น เขา เฝ้าแอบส่อง แอบมองคุณอยู่ คุณเป็น สิ่งมีค่าที่เขาอยากจะมองนะคะ อยากจะดู แอบส่อง แอบมอง อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง เขากำลังรวบรวมความกล้า รวบรวมพลังที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะให้คุณเปิดใจนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณเป็นสิ่งที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอคอย คุณอาจจะเป็นคนในสเปคของเขา คุณอาจจะเป็นความรักที่เขาต้องการ หรือเขาอาจจะรอคอยคุณมานานแล้ว อาจจะเป็นคนในอดีตที่ห่างหายกันไป แล้วก็ได้กลับมารู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นคนที่มีความผูกพันกันมากๆในอดีตชาติก็ได้นะคะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณ คุณคือคนที่เขาเฝ้าตามหา หรือคุณคือคนที่เขารอคอยนะคะ การเดินทาง ห่วงใย ทุกอย่างดีขึ้น เขาคนนี้นะคะ จะมีการเดินทางหรือว่าเดินหน้ามาหาคุณ หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบขึ้นเครื่องได้ หรืออาจจะอยู่ต่างประเทศได้นะ อยู่แดนไกลได้นะคะ ตอนนี้เขาเป็นห่วงคุณ ห่วงใยคุณ อยากจะดูแลคุณ ให้บอกว่าทุกอย่างนะกำลังจะดีขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูนะคะ ความในใจของเขาคนนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ ใครคนนั้นเพลงที่ชอบฟังบ่อยๆ ไม่ลืมสายตาของเธอ เธอคือคนที่ตามหานะคะ ยังคงคิดถึงเสมอ ทนุถนอม เพียงสบตา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ